สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mewtation นะครับ และนี่คือเกลือ of the year 2023 กับการสุ่ม BFT SBT 07 ถึง 2 กล่องด้วยกันนะครับ ผมอยากได้มากที่สุดตอนนี้ก็คือ Star Believer นะครับ กรอบทอง 1 กล่องเอาละครับ เฮ้ย ใบแรก โอ้โห โอ้โห ทองมาแล้วตั้งแต่ใบแรกเลยเหรอ ฟุ๊บโอ้โห ได้เป็น Dimension Draw นะครับไง เฮ้ย โอ้ไม่ได้ครับ ฟึบเอ้ย โอ้โห ได้เป็น Time Ruler นะครับใบนี้ปะ เฮ้ย โอ้โหเนี่ยถ้าเกิดว่ามันได้ Time อย่างนี้นี่ก็ดีเหมือนกันเนี่ย ดูสิ จะได้อะไร โอ้ Time อีกแล้วนะครับผม อันนี้ได้เป็น Time ที่เป็นแบบ Buddy Rare นะครับ เอ้า มันไม่มีกรอบทองเหรอ ไม่ หรือว่า buddy rare มันแทนกรอบทองอย่างนั้นเหรอ Star Believer ของผม ไม่นะ บล็อกที่2ครับ เริ่ม Star Believer กรอบทองต้องมา เรา เจอหน้ากันบ่อยแล้วนะเวกัส เราเจอหน้ากันบ่อยกันไปแล้วนะ กรอบทองไปไหนหมดเนี่ยฮะ เขาลืมใส่ให้ผมหรือเปล่าเนี่ย เมื่อกี้เปิดไม่กี่ใบเจอแล้วนะ เฮ้ย อันนี้กรอบทอง เห็นแล้วว่ากรอบทองเดี๋ยวจะเป็นอะไร เอ้ย เดี๋ยวนะ มันดำๆอย่างนี้ อย่าบอกนะ อย่าบอกนะ ครับ bonus quest คือถ้าเกิดได้ Star Believer เนี่ย คือมันเปิดมาอย่างนี้ทุกคน มันจะเปิดอย่างนี้ปุ๊บ Star Believer จำได้ ขอบมันจะทึบๆหน่อย มันจะทึบๆหน่อย แต่ก็ลืมไป bonus quest แม่งก็ทึบเหมือนกัน อะไรเนี่ย เหมือนจะเป็น buddy rare เลย ไม่ใช่ ไม่ใช่ ดีแล้ว ดีแล้ว buddy rare ไม่ต้องออกดีแล้ว โอ้โห ใบนี้ เหมือนจะเป็นของดีใช่หรือไม่ แต่อีกในหนึ่งก็คือฉันยังไม่มีสิทธิ์ได้กรอบทองสินะ โอ้ย แฮร์รี่ หน้าตากองอย่างนี้คุณไม่ได้เปิดคลิปซ้ำแต่อย่างใดครับ เพราะนี่คือการล้างแค้นของช่องเรานั่นเองนะ Star Believer ครับ ผู้เชื่อมั่นในดวงดาวของเรา มันต้องออกให้ได้แหละ ผมลุยไปสุดท้ายเลย จะได้ถึงเป้าหมายไวนะครับ เอาอะไรเนี่ย อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย เอาโอ้โห ครับ มันต้องจบ <laughs> โอ้มันต้องจบบัดดี้แลมาแล้ว โอ้โห ตัดเหล่ตำนาน ทองไหมแม่ไม่ทองครับแอสโทรทอง เฮ้ย เฮ้ยอ้าวไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ทองนะครับ แต่จะเป็นอะไร เป็นคำว่าเวทคนเป็นคำว่าเวท เอ้ย เป็นคำว่าเวท เป็นคำว่าเวทแต่มันคือตัวอะไรอะ <laughs> nice one <laughs> โอ้โห nice one นะครับผม เอาอย่างน้อยก็เป็น nice one แหละวะ <laughs> เรียบร้อย คลิปนี้เกลือชัวร์นะครับ ที่เหลือก็คงจะเป็นการ์ดทั่วไปนะ เพราะมันออกมาแล้ว2ใบนะครับ ตาม rate ก็คือคงไม่ออกแล้วล่ะ แต่เป็นอย่างน้อยเป็น nice one ก็มันเป็น magic เอาไปใส่ deck กาก้าก็ได้วะ แต่จริงปกติถามมันแต่ทุกใบมันก็เป็นของมันก็เป็นของสามัญหมดนี่หว่า แต่ผมอยากได้นั่นนะ เจมโคนแกไม่รอดแน่นะครับอ่ะก็แน่นอนเลยครับสำหรับวันนี้สิ่งที่ผมอยากจะได้มากที่สุดเลยแล้วกันนะครับ Flag Star ครับให้ได้แล้วก็อีกอันนี้ก็คือได้ Gem Clone นะครับ เปิดมา เฮ้ยโอ้โหได้เป็น Dragon Arm Radiance Cannon นะครับ ดูซิว่าจะได้อะไรฮึบปุ๊บเฮ้ย Star Dragon World นะครับ flag มาแล้วหนึ่งแบบสองสามได้เป็น Star Alternate อันซาเฮ้ยอ่าฮะไม่ใช่ flag แล้วล่ะแต่จะได้อะไร ขอเมเดได้ไหมเมเดยังไม่ออกเลย เฮ้ย Dragon Arm Mayday แม่นอย่างก็ตาเห็นนะครับท่านผู้ชมหนึ่งสองสาม เฮ้ย flag flag ทุกคน flag flag Star โอ้ นี่นะครับเขาเรียกว่าเป็น flag Star ที่เป็น monochrome โอ้ย เฮ้ยแต่ผมเสียดายมากเลย จริงๆนะ ข้างในเป็นสีทองมันแบบมันน่าจะแบบสลับกันนี่แบบโอเคเลยนะ แต่นั้นก็คงจะเป็น flag ดำทองนะครับ เฮ้ย ได้ flag 2ใบนะครับ ถือว่าวันนี้เราไม่เกลือนะครับผม ReB จะออกหรือไม่นะครับหนึ่งสองสาม อ๋อ คำว่าเกลือมันไม่มีจริงสำหรับผมมาทุกคน flag <laughs> เหมือนจะเป็น flag อ้าวไม่ใช่นะครับผม เป็นหัวหน้าแห่งกองทัพอัศวินกรอหนักเจเนซิสนะ ธงฮีโร่ใช่เจมโคนแน่นอนนะครับ แต่มันเป็นใบโฆษณานะครับโอ้ยลืม อ่ะ เหมือนจะไม่ใช่ <laughs> เหมือนจะไม่ใช่ ได้เป็นผนึกดัดแปลงนะครับ มันเป็นไอ้นี่ด้วยนะ ตัวชื่อการ์ดเป็นสีทองด้วยนะครับ ผมได้ข่าวมานะครับว่า SUV06 อันนี้เนี่ย แจ็คไนท์มันออกง่ายมากนะครับ เพ <laughs> ราะฉะนั้นนะครับ การคุณเกลือครั้งนี้มันต้องเป็นอะไรที่มีความสุขสำหรับช่องเราอย่างแน่นอนนะครับแต่เราก็ นี่ไง <laughs> ใบแรกก็มาเลยนะครับบัสนะครับ ท่านผู้ชม หนึ่งสองสาม แจ็คไน โอ้โหบัดดี้แลสามใบติดเลยพระเจ้าอะไรกันเนี่ยอะไร เอ้ยอาบิเกล อ้าว แจ็ค yes แต่อาโทล่ายังไม่มาสักใบเลยนะ เฮ้ย โอ้โห โอ้ชัดเจนครับสีฟ้าขนาดนี้ใบโฆษณานะครับ เอาไม่ใช่ มันต้องอีกใบหนึ่งแม่ผมก็ไอ้นั่นไปจะได้ เฮ้ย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 นี่มันไม่ใช่นะครับ แดงแดงแบบนี้โอ้โหแดงแดงส้มกรอบทองแบบนี้แบบนี้ เอ้ยเอ้ยเอ้ย แจ็ค จะมีหวังไหมจะมีหวังไหมเอ้ยอาบิเกล mission เรา fail แล้วนะ4ใบ fail แล้วนะได้อาทูล่ามาแค่ใบเดียวนะครับกรอบทองอย่างนี้อาทูล่าเหอะจะหาอาทูล่าให้ครบ4ใบเอาแล้วนะครับเดี๋ยวเราลุ้นกันก่อนว่ามันจะช้ำไปได้มากกว่านี้หรือเปล่า อีกใบหนึ่งก็พอใจแล้วอาทูล่าเหอะอาทูล่าเหอะนะขอแล้วนะ เอ้ย โอ้โห วันนี้ เราจะสุ่มให้ได้การ์ดครบ20แบบที่หนึ่งปึ๊บเฮ้ย มังกรจอมมารบัสลีบีนะครับเฮ้ยไม่ซ้ำแล้วมาแล้วมาแล้ว ใบที่สองใบที่สอง ไม่มาคู่กัน แจ็คไนฟ์ดราก้อนนะครับโอ้โหใบที่หนึ่งใบที่สองเฮ้ยมันไม่ซ้ำได้ไม่ซ้ำหรอ คุณครับ ปึ๊บ ไม่สวยแล้วกัน ซ้ำซ้ำ เฮ้ยซ้ำ เอ๊ เริ่มซ้ำแล้วนะเริ่มซ้ำเยอะแล้วนะครบ20แบบไหมนะปึ๊บ โอ้บัสซ้ำอีกแล้วใบที่สอง อ้าวนี่มันเหมือนกล่องแรกเลยนี่หว่า ทั้งสองแบบ ทั้งน้องทาโกยากิซ้ำนะครับฮึบ มาแล้วนะครับผมเทนบูใบที่12 1 2ครับอะไรเนี่ยอย่าซ้ำอย่าซ้ำอย่าซ้ำไม่เอาไม่เอา คุณเคียวยะ เฮ้ย เฮ้ยอะไรอ่ะ โอ้ไซส์30ซ้ำนะครับซ้ำตัวอะไรไซส์อะไร บึ๊บ โอ้โหมาอย่างนี้ ยามิเกโดแน่นอน <laughs> ลุ้นตั้งแต่ไซส์กันเลย เป็น ReB ไซส์2ไซส์2เป็นตัวอะไรได้บ้างอ่ะ ฟึบ ราชันเขาราชันวาดีสามเขามิเซเลีย ปึ๊บ สีทึบๆไซส์2เป็นอะไรได้บ้างเนี่ย เป็นอะไรได้บ้างอ่ะ อ้าวแล้ว นะครับ เฮ้ยตัวอะไรตัวอะไร ไซส์4เหรอคุณเคียวยะเหรอ ใช่ปะเนี่ย คุณเคียวยะเหรอ อ้าว แสดงว่าเราก็เกลือแล้วดิ ใช่ไหม เกลือแล้วดิ มันซ้ำอ่ะคุณเคียวยะมันต้องได้20แบบเนี่ย อีก3แบบ มันเป็นไปไม่ได้ละ รีบีตัวนี้ เฮ้ย อะไรอ่ะ ไม่คุ้นเลยอ่ะ โอ้ Vanity Goku Destroyer นั่นเองขาดตัวนี่ครับซึจิคังเงะกับน้องบาวดราก้อนของเราว่าแสดงบอลนี่มันออกยากมากเลยนะเนี่ยหรือว่าคนอื่นเขาออกง่ายแต่ผมออกยากอ่ะ <laughs> เราขาด2ใบนี้นะครับ ไม่งั้นเราได้ครบ20แบบไปแล้ว Vision Fail เพราะฉะนั้นเราเกลือครับทุกคน EP นี้นะครับ เกลือแค่1กล่อง ผมรู้สึกติดใจมากนะครับ ถ้าเกิดใครได้ดูไอ้ UB สมบูรณ์ที่ผมสุ่มไป ทำไมอาทูล่ามันออกไม่เยอะวะ <laughs> 2ครับกรอบทองเฮ้ยเอาละเอาละอะไร2แจ็ค <laughs> ฟ้ามาเลย ฟ้าเหมือนใบโฆษณาเลยนะครับฉีกกันหน่อยนะครับ ใครอยากดูเต็มๆไปดูย้อนดูได้นะครับ รอบนี้เราแบบมาไวๆให้ทุกท่านดู ไปนี้โฆษณานะครับ อาทูล่าจงมา เนี่ยเอาฝั่งของกาก้าก่อนละกัน ผมอยากได้กาก้าที่เป็นกรอบทองนะครับ ฝั่งของ Time Dragon ครับแน่นอนว่าผมอยากได้ Overgod Zero อย่างน้อย 2 ใบครับ เพราะว่า Overgod เนี่ยไม่จำเป็นถึงต้อง 4 ใบ แค่ 2 ใบก็เล่นได้แล้วนะครับ เริ่มโอ้ใบนี้หรือว่าจะเป็นปุ๊บแกกันทัวร์ Evolution นะครับผม 1 2 3อ้าวมาแล้วครับกาก้า ซับโอ้โหเบเนียล ได้กาก้ากรอบทองเพื่อไปเล่นนะครับ เพราะว่าแบบธรรมดามันระดับเรามันไม่หรูพอนะครับลุ้นดีกว่า โอ้โห <laughs> ชัดแล้ว ชัวร์ ปึ๊บ ว่าจะได้อะไร ปึ๊บปึ๊บ เกิดได้เป็น Overgod Zero ที่เป็นกรอบทองก็จะดีมากๆ สุดยอดนะครับผมอีกอันนึงสุดยอดไปเลยนะถ้าได้นะ อ้าว 1 2อ้าว Future for DX นะครับผมเอาละครับ 1 2 3 yes Overgod สบายแล้วครับผมไม่ต้องไปหาเพิ่มแล้ว โอ้ย ได้มาแล้ว
สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาเปิด บัดดี้ไฟท์ ชุด CL04 นะครับ มี World แรกก็คือ Dragon World World ที่ 2 ก็ Darkness Dragon World World ที่ 3 ก็คือ Legend World และ World ที่ 4 ก็เหมือนเดิม Generic เนี่ย พวกหน้ากล่องเนี่ย คือตัวที่ผมต้องการหมดเลย เอาว่าดูแล้วกันว่าบล็อกนี้ผมจะได้ของที่ผมต้องการหรือเปล่า ไป เราจะเริ่มจากทางซ้ายกันก่อน ผมต้องการตัว SP ใบแรก แจ็คไนท์ โอ้โห ซองที่สอง บอกเลยว่าบล็อกนี้คือ ส่วนใหญ่ของ Dragon World นี่จะเป็นของแจ็คไนท์เพราะว่า อ้าว Rolling Slash Gargantua Punisher โอ้โห ใบนี้กำลังหาอยู่เลย ปึ๊บ เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว ใบนี้ แจ็คไนท์โกลิเตอร์ ผมกำลังหาอยู่ แต่ไม่คิดว่า SP มันจะออกง่ายขนาดนี้ มาไม่ครบ4อะนะ แต่ว่า ถือว่าทำไม คุ้มแล้วตัวนี้ออกเนี่ย SP เนี่ย มูลค่าไอ้นี่มาก ราคาไม่รู้นะ แต่ว่าชอบมากเลย art เนี้ย SP เป็น Full Art ด้วย